วันนี้ฟาร์มมาทำไก่ทอดเคลือบซอสแอปเปิ้ลทำง่ายในที่บ้านกรอบทานเพลินมากๆ โดยฟาร์มจะเริ่มจากการหมักไก่ก่อนนะคะฟาร์มจะนำไก่มาหมักด้วยน้ำปลากับผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป ตามด้วยน้ำเย็นเล็กน้อยนะคะ ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ระหว่างหมักไก่นะคะฟาร์มก็จะมาแช่ผักกันค่ะนำน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ตา คิว พี ผสมกับน้ำสะอาด อัตราส่วน หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สี่ ลิตรค่ะ
แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด
ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็นำไก่ที่เราหมักไว้เนี่ยลงไปทอดค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ เปิดไฟกลาง พอไก่สุกสีสวยแล้วก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ มาทำซอสเคลือบกันค่ะ โดยฟาร์มจะใส่น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตา คิว พี เปรี้ยวละมุนหอมกลิ่นแอปเปิลหมักมั่นใจมาตรฐาน คิว พี ตามด้วยใส่น้ำผึ้งลงไปเพิ่มความหอมค่ะ ตามด้วยใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นกับซอสปรุงรสนะคะ จากนั้นฟาร์มก็จะเคี่ยวๆทุกอย่างไปเรื่อยๆนะคะ จนงวด พองวดแล้วนะคะ ก็จะใส่ไก่ที่เราทอดไว้ตอนแรกลงไป ผัดผัดเคลือบให้ทั่วไก่เลยนะคะ โรยท็อปปิ้งด้านบนด้วยงาขาวกับต้นหอมแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว